คุณจะเชื่อไหมว่าชีวิตคนคนหนึ่งสามารถเปลี่ยนไปตลอดกาล เพียงคำพูดหนึ่งของหมอในห้องคลอด เรื่องราวนี้เต็มไปด้วยความลับความผิดพลาดและความรักที่หายไป ฉันหย่าแล้วบินหนี แต่สิ่งที่เขาเจอในวันนั้น จะทำให้คุณช็อกและสงสัยต่อไปจนวินาทีสุดท้าย ชื่อเรื่อง ฉันหย่าแล้วบินหนี ทิ้งให้เขาเฝ้าชู้รักคลอดลูก จนหมอเอ่ยประโยคที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ประตูสนามบินปิดลงพร้อมเสียงกระแทกทึบ กลิ่นน้ำยาทำความสะอาดผสมกลิ่นกาแฟขมติดปลายจมูกฉัน มือสั่นเล็กน้อยขณะตั๋วถูกฉีกออก หัวใจโล่งเหมือนอากาศในอุโมงค์ทางเดิน ฉันไม่หันกลับไปมอง เสียงประกาศเที่ยวบินกลืนชื่อของฉันหายไป แสงไฟสีขาวสะท้อนพื้นเงาวับ เหมือนชีวิตที่ถูกลบออกจากบ้านหลังเดิม ในอีกเมืองหนึ่ง ห้องคลอดสว่างจ้าจนปวดตา หลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ส่งเสียงหึ่งไม่หยุด เครื่องวัดชีพจรส่งจังหวะสั้นทีเหมือนนาฬิกานับถอยหลัง เขายืนชิดผนัง หลังเสื้อเปียกเหงื่อ มือที่เคยมั่นคงกำเสื้อโค้ทยับยุยี่ กลิ่นยาฆ่าเชื้อแรงจนแสบจมูก เสียงร้องเจ็บปวดของผู้หญิงบนเตียงพุ่งกระแทกอกเขา ผ้าม่านสีเขียวไหวเบา รองเท้าหมอเคลื่อนผ่านพื้นอย่างเร่งรีบ อากาศหนาแน่นจนหายใจไม่ทั่วท้อง เขานึกถึงใบหย่าที่ลงชื่อไป หมึกสีดำยังติดตา คำสัญญาเก่าละลายเหมือนน้ำแข็ง ความเงียบในใจดังยิ่งกว่าเสียงใด เสียงเด็กร้องดังขึ้น แหลมและสดใหม่ โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนชั่ววินาที หัวใจเขากระตุกแรง หมอถอดหน้ากากออก แววตานิ่งจนอ่านไม่ออก กลิ่นเลือดอ่อนจางลอยปะปนกับยาฆ่าเชื้อ ห้องทั้งห้องเย็นเฉียบขึ้นทันที หมอก้าวเข้ามาใกล้ เสียงรองเท้าหยุดตรงหน้าเขา มือหนึ่งถือแฟ้ม อีกมือชี้ไปที่เตียง ประโยคสั้นถูกเอ่ยออกมา ชัดเจนและหนักหน่วง เหมือนมีใครดึงพื้นออกจากใต้เท้า ลมหายใจเขาขาดห้วงในเสี้ยววินาที ดวงตาเขาเบิกกว้าง เสียงเครื่องวัดชีพจรเปลี่ยนจังหวะ ผนังสีขาวเหมือนเคลื่อนเข้ามาใกล้ ขณะที่ความจริงเริ่มเผยตัวทีละชั้น ความเงียบถามใส่เขา หนักกว่าคำด่าหรือเสียงกรีดร้องใด หมอเอ่ยซ้ำอีกครั้ง น้ำเสียงราบเรียบ เหมือนกำลังบอกเวลา ไม่ใช่ชะตาชีวิตของใครคนหนึ่ง เขารู้สึกเหมือนเลือดไหลย้อนกลับ ปลายนิ้วชา ขาอ่อนแรงจนต้องพิงผนัง พื้นเย็นซึมผ่านรองเท้า เสียงเด็กร้องยังดังไม่หยุด แต่เขาไม่ได้ยินเหมือนเดิม เสียงนั้นบิดเบี้ยว กลายเป็นเสียงเตือนในหัว ภาพผู้หญิงบนเตียงเลือนลาง ใบหน้าซีด เหงื่อเกาะตามไรผม ดวงตาหลบเลี่ยงไม่สบกับเขา กลิ่นคาวเลือดชัดเจนขึ้น อากาศในห้องคลอดอับ เหมือนมีใครปิดหน้าต่างทุกบาน โลกหดแคบลงเหลือเพียงจุดเดียว เขาพยายามถาม แต่เสียงไม่ออก ลำคอแห้งผาก เหมือนทรายถมเต็มปาก หมอขยับแฟ้ม เสียงกระดาษเสียดสีกันเบา แต่ดังราวกับฟ้าผ่า ในหูของเขา ประโยคต่อมาถูกเอ่ยออกมา ช้า ชัด ทุกคำแทงลึก หัวใจเขาเต้นแรงจนเจ็บ ความทรงจำเก่าพุ่งกลับมา คืนที่เขากลับบ้านช้า กลิ่นน้ำหอมที่ไม่ใช่ของภรรยา ภาพสนามบินผุดขึ้นในหัว ผู้หญิงอีกคนเดินจากไป ไม่หันกลับมา เหมือนรู้ความจริงก่อนใคร เขาหลับตาแน่น แต่ภาพไม่ยอมจาง เสียงปากกาขูดกระดาษ เสียงรองเท้าเดินออกจากห้อง หมอหยุดยืนตรงประตู ทิ้งประโยคสุดท้ายไว้กลางอากาศ ประโยคนั้นหนักอึ้ง เหมือนโซ่พันรอบอก เขาลืมตาขึ้น ทุกอย่างดูเอียง ผนังสีขาวบิดเบี้ยว ไฟบนเพดานพร่า ผู้หญิงบนเตียงสะอื้น เสียงขาดเป็นช่วง ผ้าห่มเปื้อนเลือดขยับตามแรงหายใจ เด็กถูกอุ้มออกไปอีกทาง เขายืนอยู่ลำพัง มือเปล่า หัวใจว่างเปล่า คำตอบที่ไม่อยากรู้ดังซ้ำในหัว เหงื่อไหลลงตามขมับ ทั้งที่ห้องเย็น ลมหายใจสั้นและถี่ เหมือนคนกำลังจมน้ำ เขาก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว ชนเก้าอี้เหล็ก เสียงดังลั่น พยาบาลหันมามอง สายตานั้นเต็มไปด้วยความสงสาร ยิ่งทำให้เขาเจ็บ เหมือนถูกเปิดโปง ต่อหน้าความผิดทั้งหมด เขานั่งลงช้า ศีรษะก้มต่ำ ภาพใบหย่าซ้อนกับเสียงร้องของเด็ก ทุกอย่างพันกันยุ่งเหยิง นอกห้อง ฝนเริ่มตก เสียงหยดกระทบกระจกเป็นจังหวะ เหมือนนับโทษที่เขาต้องรับ ในขณะที่เครื่องบินอีกลำกำลังพาฉันลอยเหนือเมฆ แสงอาทิตย์ยามเช้าส่องผ่านหน้าต่าง อุ่นและเงียบสงบ ฉันไม่รู้ ว่าที่ห้องคลอดนั้น ประโยคหนึ่งกำลังทำลายชีวิตเขาทีละน้อย เขาเงยหน้าขึ้นช้า เพดานสีขาวยังหมุนวน เหมือนโลกไม่ยอมกลับเข้าที่ เสียงฝนด้านนอกดังขึ้นเรื่อย กระจกสั่นเบา ลมเย็นเล็ดลอดเข้ามา พัดกลิ่นเหล็กและยาฆ่าเชื้อปะปนกัน หมอกลับเข้ามาอีกครั้ง สีหน้าไม่เปลี่ยน เหมือนคนที่เห็นฉากนี้มานับครั้งไม่ถ้วน แต่สำหรับเขามันคือครั้งแรกและครั้งเดียว แฟ้มถูกเปิด กระดาษถูกเลื่อน เสียงนั้นเฉือนประสาท เหมือนมีมีดขูดอยู่ในหัว หมออธิบายด้วยน้ำเสียงราบเรียบ คำศัพท์แพทย์ยาวและเย็นชา แต่ทุกคำแปลได้เพียงความจริงเดียว ความจริงที่เขาหนีไม่พ้น เขาพยักหน้าโดยไม่เข้าใจ หรืออาจเข้าใจดีเกินไป ริมฝีปากสั่น ฟันกระทบกันเบา ภาพอดีตไหลย้อนกลับมาอีกครั้ง คืนฝนตก ข้อความในโทรศัพท์ รอยยิ้มที่เขาเลือกมองข้าม มือของเขากำแน่น เล็บจิกฝ่ามือจนเจ็บ ความเจ็บนั้นกลับช่วยให้ยังรู้สึกว่าเขายังมีตัวตน แม้ชีวิตกำลังแตกสลาย ผู้หญิงบนเตียงหันหน้าหนี เสียงสะอื้นถูกกลืนลงหมอน ผ้าม่านสีเขียวปิดบังครึ่งหนึ่งของร่าง เหมือนพยายามปิดบังความจริงที่เปิดโปงแล้ว พยาบาลเข้ามาเปลี่ยนถุงน้ำเกลือ เสียงน้ำหยดเป็นจังหวะ ช้า สม่ำเสมอ เหมือนเวลาที่เยาะเย้ย เขามองมือเล็กที่ถูกอุ้มผ่านไป นิ้วกำแน่น ผิวแดงอมชมพู แต่หัวใจเขากลับเย็นเฉียบ คำถามมากมายผุดขึ้น แต่ไม่มีคำถามใดสำคัญพอ เมื่อคำตอบทั้งหมดชี้มาที่เขา คนที่ทำลายทุกอย่างด้วยตัวเอง หมอปิดแฟ้ม เสียงดังปึง เหมือนตอกฝาโลง แล้วเดินออกไปโดยไม่หันกลับมา ห้องคลอดเงียบลง เหลือเพียงเสียงหายใจของผู้หญิง และเสียงหัวใจของเขาที่เต้นผิดจังหวะ เหมือนกำลังจะหยุด เขาลุกขึ้นยืนอีกครั้ง ขาโอนเอ็น มือจับพนักเก้าอี้ไว้ เหมือนคนหัดเดินในโลกใหม่ที่โหดร้ายกว่าเดิม นอกหน้าต่าง ฝนยังตกไม่หยุด ไฟถนนสะท้อนบนพื้นเปียก บิดเบี้ยวเหมือนอนาคตที่เขามองไม่เห็น ในอากาศนั้น ประโยคของหมอยังลอยอยู่ ไม่จาง ไม่หาย ติดอยู่ในทุกลมหายใจ เขาหลับตา พยายามนึกถึงเสียงหัวเราะของฉัน แต่กลับจำไม่ได้ เหลือเพียงภาพหลังของผู้หญิงที่เดินจากไป เครื่องบินลำนั้น อาจกำลังลงจอด ฉันอาจกำลังก้าวออกสู่เมืองใหม่ โดยไม่รู้เลยว่าที่นี่ ความจริงกำลังกัดกินเขาช้าๆ เขาเปิดตาอีกครั้ง มองห้องคลอดที่ว่างเปล่า เหมือนชีวิตคู่ที่เหลือเพียงเงา และความผิดที่ไม่มีวันลบ เสียงฝนดังขึ้นอีกระลอก หนัก ถี่ เหมือนตอกย้ำว่าทุกอย่างสายเกินไป เขาทรุดตัวนั่งลงอีกครั้ง แผ่นหลังแนบผนังเย็นเฉียบ ความเย็นนั้นไหลผ่านเสื้อ ซึมเข้าสู่ผิวหนังและกระดูก เสียงรองเท้าพยาบาลเดินผ่านหน้าห้อง ไม่มีใครหยุด ไม่มีใครถาม เหมือนเขากลายเป็นอากาศ ไฟเหนือศีรษะกระพริบเล็กน้อย แสงขาวสั่นไหวทำให้เงาของเขาบนพื้นแตกเป็นเสี้ยว เหมือนตัวตนที่ไม่สมบูรณ์ เขากลืนน้ำลาย รสขมติดปลายลิ้น ลมหายใจยังไม่สม่ำเสมอ อกแน่นเหมือนถูกกดด้วยของหนัก เสียงประตูอีกบานเปิด เสียงเด็กคนอื่นร้อง ชีวิตใหม่เกิดขึ้นรอบตัว ขณะที่ชีวิตของเขาค่อยๆดับ เขามองมือของตัวเอง มือที่เคยกุมมือฉัน มือที่เคยโกหก ตอนนี้สั่นและว่างเปล่า คำพูดของหมอยังคงวนซ้ำ ชัดเจน ไม่ปราณี เหมือนมีใครกระซิบใส่หูตลอดเวลา เขาพยายามคิดถึงเหตุผล พยายามหาข้อแก้ตัว แต่ทุกความคิดจบลงที่ภาพเดียว ภาพของความเห็นแก่ตัว ผู้หญิงบนเตียงเงียบลง เสียงหายใจแผ่ว ความเงียบนั้นน่ากลัวยิ่งกว่าเสียงร้อง เพราะมันเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ เขาลุกขึ้นเดินช้า ฝ่าเท้าหนัก ทุกก้าวเหมือนเดินในน้ำลึก ยิ่งขยับยิ่งจม กลิ่นยาฆ่าเชื้อยังติดจมูก ปนกับกลิ่นเลือดจาง กลิ่นเหล่านั้นฝังอยู่ในความทรงจำ ไม่มีทางลืม เขาหยุดยืนหน้ากระจก ภาพสะท้อนดูแปลกหน้า ดวงตาแดง ใบหน้าซีด เหมือนคนที่ผ่านคืนไม่หลับมาหลายปี เขาแตะกระจกเบา ความเย็นตอบกลับ ไม่มีความอบอุ่น เหมือนชีวิตที่เขาทำพังไปแล้ว เสียงฝนเริ่มซาลง แต่หยดน้ำยังไหลตามกระจก เป็นเส้นยาว เหมือนรอยแผลที่ไม่ปิด เขาหันกลับไปมองห้องคลอดอีกครั้ง ประตูปิด ทุกอย่างข้างในยังดำเนินต่อ โดยไม่ต้องการเขา ในใจเขา ความรู้สึกผิดเริ่มก่อตัว ช้า หนัก เหมือนก้อนหินทับซ้อนกัน เขานึกถึงวันที่ฉันเก็บเสื้อผ้า เสียงซิปกระเป๋า สายตาที่นิ่ง ตอนนั้นเขาไม่รู้สึกอะไร ตอนนี้ ทุกเสียงกลับดังชัด ทุกภาพคมกริบ เหมือนถูกบังคับให้ดูซ้ำไม่รู้จบ เขาทรุดตัวลงอีกครั้ง คราวนี้ไม่มีแรงพยุง เขากระแทกพื้น เสียงดังสะท้อนในโถงว่าง ไม่มีใครหันมา ไม่มีมือยื่นให้ มีเพียงเสียงหัวใจของเขา ที่เต้นช้าลงเรื่อยๆ อากาศรอบตัวอึดอัด เหมือนหายใจในห้องปิด ความจริงบีบคั้น จนแทบร้องขออากาศ เขาหลับตา น้ำตาหยดลงพื้นเย็น หยดแล้วหยดเล่า แต่ไม่อาจชะล้างอะไรได้ ในขณะเดียวกัน บนท้องฟ้าอีกฟาก เครื่องบินของฉันแล่นผ่านเมฆสีเทา มุ่งสู่เช้าวันใหม่ เขาเปิดตาอีกครั้ง ความเงียบยังอยู่ ความจริงยังอยู่ และชีวิตที่เปลี่ยนไปตลอดกาลยังคงเริ่มต้นต่อหน้าเขา เขาลุกขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ยืนด้วยแรงสั่นเทา ทุกก้าวเหมือนเดินบนแก้วแตก พื้นเย็นกัดเท้าแม้ใส่รองเท้า แสงไฟส่องลงมาทำให้เงาตัวเองยาวออกไป เหมือนคนแปลกหน้า ที่ยืนอยู่ในร่างเขา แต่หัวใจยังคงเต้นผิดจังหวะ เสียงเครื่องมือทางการแพทย์ดังเป็นระยะ บีบหัวใจ ดึงความทรงจำกลับมา เสียงเครื่องวัดชีพจรราวกับลมหายใจสุดท้าย เขาเดินไปที่หน้าต่าง มองออกไปยังถนนเปียก คนรีบเดิน รถวิ่ง ชีวิตยังดำเนินต่อ โดยไม่สนใจความเจ็บของเขา มือข้างหนึ่งวางบนกระจก ความเย็นกัดฝ่ามือ สายตาจ้องไปที่ฝนที่หยดลงบนกระจก หยดแล้วหยดเล่า เหมือนเวลาไม่อาจย้อนกลับ เขาพยายามเรียกชื่อฉัน แต่เสียงติดอยู่ในคอ ลมหายใจสะดุด เหมือนติดอยู่ในความทรงจำ ภาพเด็กที่ถูกอุ้มลอยเข้ามาในหัว นิ้วเล็ก ใบหน้าแดงอมชมพู แต่ไม่ใช่ของเขา หัวใจเหมือนถูกฉีกออก หมอยังคงอยู่ในใจ ประโยคที่เอ่ยออกมา เหมือนตะปูที่ตอกลงในจิตใจ ทุกครั้งที่เขาหายใจ ทุกครั้งที่ลืมตา คำพูดนั้นก็กลับมา เขาหันหลังกลับ ห้องคลอดว่างเปล่า แต่กลิ่นเลือดและยาฆ่าเชื้อยังไม่จาง เหมือนโลกนี้ยังจดจำความผิดของเขา เสียงฝนเริ่มเบาลง แต่ยังคงกระทบพื้น เป็นจังหวะคงที่ เหมือนนาฬิกานับเวลาที่เหลืออยู่ เขานั่งลงบนเก้าอี้โลหะ หลังพิงพนัก หัวใจเต้นช้าลง เหมือนจะหยุด ทุกความทรงจำวนซ้ำ ใบหย่า โทรศัพท์ที่ไม่ได้ตอบ เสียงหัวเราะที่หายไป มือที่เคยกุมมือฉัน เขาสัมผัสมือของตัวเอง เย็น ว่างเปล่า เหมือนชีวิตที่เหลือเพียงเงา ในหัวใจ ความเสียใจเริ่มกัดกิน ลึก ช้า แต่แน่นหนา เหมือนน้ำแข็งที่ละลายเข้ากระดูก เขาลืมตาขึ้น มองไปที่ประตูห้องคลอด ไม่มีใครอยู่ แต่ประโยคของหมอยังคงลอยอยู่ ราวกับวิญญาณไม่ยอมไป หัวใจเขาเต้นแรงขึ้น เหมือนพยายามต่อสู้ แต่ร่างกายกลับอ่อนแรง ทุกก้าวเหมือนหนักขึ้นเรื่อยๆ เขาเดินกลับไปที่หน้าต่าง มองฝนที่เริ่มซา ถนนเปียกสะท้อนแสงไฟ เหมือนชีวิตที่สะท้อนอดีต และความผิดที่ไม่มีวันลบ เขาพิงหน้าลงบนกระจก รู้สึกเย็นจนใจสั่น แต่ก็รู้ว่า ไม่มีที่ใดให้ซ่อน ไม่มีใครช่วย มีเพียงเขาและความจริงที่โหดร้าย ในห้องเงียบ แม้ไม่มีเสียงหมอ แต่เสียงในหัวเขาดังก้อง ทุกคำ ทุกประโยค ทุกความจริงที่เขาหลีกหนี ตอนนี้อยู่ตรงหน้า ไม่อาจหนีได้อีก เขาหลับตาลง ลมหายใจสั่น น้ำตาไหลริน และโลกภายนอกยังดำเนินต่อ ราวกับไม่เคยสนใจชีวิตที่แตกสลายของเขา มือที่เคยกุมมือฉัน ตอนนี้กำแน่นลงบนตัก แต่ไม่สามารถกุมใครได้อีก หัวใจที่แตกสลาย เริ่มเข้าใจว่า ชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขานั่งนิ่ง ฟังเสียงฝน ฟังเสียงหัวใจตัวเอง ฟังความเงียบ ทุกอย่างรวมกันเป็นน้ำหนัก ที่เขาต้องแบกรับต่อไปตลอดกาล เขาเงยหน้าขึ้นช้า มองเพดานสีขาวที่พร่าเลือน ไฟยังคงกระพริบไม่สม่ำเสมอ เหมือนเตือนว่าเวลาไม่เคยรอใคร มือยังสั่น นิ้วกดลงบนโต๊ะเหล็ก เสียงโลหะกระทบกันเบา แต่ในหัวเขาดังก้องเหมือนฟ้าผ่า เขาเริ่มเดินไปตามทางเดิน ฝ่าเท้าเย็นเยียบกับพื้นกระเบื้อง เสียงก้าวของเขาก้องทับเสียงเครื่องมือทางการแพทย์ ทุกเสียงเหมือนตอกย้ำความว่างเปล่า กลิ่นยาฆ่าเชื้อยังคงติดจมูก ปนกับกลิ่นเหล็กและเลือดจาง ทุกก้าวยิ่งทำให้หัวใจหน่วงหนัก เหมือนทุกห้องในโรงพยาบาลเก็บความผิดของเขาไว้ เขาหยุดตรงมุมทางเดิน หันไปมองประตูห้องคลอดอีกครั้ง ประตูปิดสนิท แต่ความทรงจำยังเปิดอยู่เต็มตา ภาพเด็กถูกอุ้มออกไป ผู้หญิงสะอื้นอยู่บนเตียง หมอยืนเรียบเฉย ทุกอย่างชัดเจนและโหดร้ายเกินจะหลีกหนี เสียงหัวใจตัวเองดังเกินไป เหมือนกลองทุบในหู เขาเอามือปิดหู แต่เสียงยังอยู่ ดังและไม่ปราณี เขาก้าวเดินต่อ ฝ่าเท้าหนัก เหมือนเดินบนทรายเปียก ทุกย่างก้าวพาเขาเข้าใกล้ความจริง ที่หลบเลี่ยงไม่ได้ เขามองไปรอบๆ ห้องหลายห้องว่างเปล่า แสงไฟสะท้อนพื้นเปียก เหมือนชีวิตที่สะท้อนความผิดพลาด ทุกอย่างเหมือนถูกทำซ้ำซ้อน หัวใจเต้นแรง แต่ลมหายใจกลับติดขัด ปอดเหมือนถูกกด เขาอยากวิ่ง แต่ขาไม่ยอมเคลื่อนไหว เสียงฝนข้างนอกเริ่มเบาลง แต่หยดน้ำยังกระทบกระจกเป็นจังหวะ ทุกหยดเหมือนเรียกชื่อเขา เรียกให้เขารับรู้ความจริงที่ซ่อนอยู่ เขานั่งลงบนเก้าอี้โลหะอีกครั้ง หลังพิงพนัก โลกเหมือนหมุนช้าลง ทุกความคิดหนักอึ้ง ทุกความทรงจำรุนแรงขึ้น ภาพอดีตผุดขึ้นอีกครั้ง คืนฝนตก เสียงโทรศัพท์ รอยยิ้มของฉัน แต่ตอนนี้มันไกลเกินเอื้อม มือเขากำแน่น เล็บกดลงบนฝ่ามือจนเจ็บ แต่ความเจ็บนั้นไม่เท่าแรงของความเสียใจ หัวใจเหมือนถูกตอกด้วยตะปูหลายเล่ม เขาหลับตาลง ลมหายใจสั่น น้ำตาไหลริน เหมือนพยายามชะล้างทุกความผิด แต่ไม่สามารถลบมันได้ เขารู้ตัวว่า ชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความเงียบในห้องยังหนักอึ้ง เหมือนรอให้เขายอมรับชะตากรรม เขาเปิดตาอีกครั้ง มองไปรอบตัว แสงไฟสะท้อนพื้นเปียก เสียงเครื่องมือหยุดก้อง เหลือเพียงเสียงหัวใจตัวเองและฝนด้านนอก เขาพิงหน้าลงบนโต๊ะ ฟังเสียงฝน ฟังเสียงหัวใจ และฟังความว่างเปล่าที่คืบคลานเข้ามา ทุกอย่างรวมกัน กลายเป็นน้ำหนักที่เขาต้องแบกรับ ความผิด ความเสียใจ และความจริงที่โหดร้าย ที่จะอยู่กับเขาไปตลอดกาล เขานั่งนิ่ง มือวางบนโต๊ะเย็นเฉียบ สายตาจดจ้องพื้น แต่ความคิดกลับลอยไกลออกไป ฝนหยดกระทบกระจกเป็นจังหวะช้า เหมือนเวลาถูกบีบ ทุกหยดเป็นคำถาม ทุกหยดเป็นข้อกล่าวหา หัวใจเขาเต้นรัว แต่ลมหายใจติดขัด เหมือนอากาศรอบตัวหนักขึ้น ทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นกำแพง เขาพยายามลุกขึ้น แต่ขาอ่อนแรง เหมือนถูกดูดลงไปในความว่างเปล่า ทุกก้าวยากลำบาก แต่ก็เดินต่อไปอย่างช้าๆ มุมหนึ่งของห้องคลอด ภาพเดิมผุดขึ้นในหัว ผู้หญิงบนเตียง เด็กน้อยถูกอุ้มออกไป หมอยืนเรียบเฉย ประโยคหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตเขา เขาหันไปมองประตูอีกครั้ง แต่ประตูปิดสนิท เหมือนโลกทั้งใบปิดตาเขาไว้ ไม่มีใครช่วย ไม่มีใครเตือน ลมหายใจเขาสั้น มือเริ่มสั่น ใบหน้าร้อนเผา เหมือนความผิดทั้งหมดกำลังลุกไหม้ในอก เขานั่งลงอีกครั้ง หลังพิงพนัก สายตาจดจ้องเพดาน แต่เพดานกลับพร่าเลือน แสงไฟกระพริบไม่สม่ำเสมอ เหมือนสะท้อนความสับสนในใจเขา เสียงฝนเบาลง แต่ความเงียบกลับหนักขึ้น ทุกเสียงรอบตัวหายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจเขาเต้นรัว เหมือนนาฬิกานับเวลาชีวิตที่เหลือ เขาลูบมือของตัวเอง ความเย็นกัดฝ่ามือ แต่หัวใจกลับร้อนระอุ เหมือนไฟที่เผาผลาญจากภายใน ทุกความทรงจำกลับมา คืนฝนตก ใบหย่า โทรศัพท์ที่ไม่ตอบ มือที่เคยกุมมือฉัน ทุกอย่างวนซ้ำในหัว เขาหลับตา น้ำตาไหล แต่ไม่สามารถลบความเจ็บปวดได้ เหมือนทุกหยดน้ำตาเป็นเครื่องเตือน ความจริงไม่มีทางหนี เขารู้สึกตัวเองเล็กลง เหมือนหายไปในโลกนี้ แต่โลกยังดำเนินต่อ ราวกับไม่เคยสนใจชีวิตที่แตกสลายของเขา เขาลืมตาขึ้น มองไปรอบตัว แสงไฟสะท้อนบนพื้นเปียก เสียงหัวใจเขายังคงดัง ฝนด้านนอกยังคงตกเบา ความเงียบในห้องหนักอึ้ง แต่ในใจเขาหนักกว่า ทุกคำพูดทุกประโยค ทุกความจริงที่หลีกหนีไม่ได้กำลังกดทับร่างกายและจิตใจ เขาพิงหน้าลงบนโต๊ะอีกครั้ง ฟังเสียงฝน ฟังเสียงหัวใจตัวเอง ฟังความว่างเปล่าที่คลี่คลุมทุกอย่าง ทุกอย่างรวมกัน กลายเป็นน้ำหนักที่เขาต้องแบกรับ ความเสียใจ ความผิด ความจริงที่โหดร้าย และชีวิตที่ไม่อาจย้อนกลับ เขาหลับตา พยายามสูดลมหายใจลึก แต่ลมหายใจยังติดขัด หัวใจยังเต้นรัว เหมือนทุกนาทีจะถูกจดจำเป็นนิรันดร์ มือยังวางแน่นบนโต๊ะ ร่างกายสั่นเล็กน้อย สายตายังคงลอยไกล ทุกอย่างรอบตัวเหมือนเลือนลาง เหลือเพียงความเจ็บปวด และความจริงที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลง เขานั่งนิ่งต่อไป ฝนด้านนอกเริ่มซา แต่ความเงียบในห้องและความผิดที่เขาแบกรับ จะอยู่กับเขาตลอดไป ไม่มีวันปล่อยให้เขาหายใจเบา หัวใจยังเต้นแรง มือยังสั่น สายตาจ้องไปที่กระจก เหมือนพยายามมองตัวเอง แต่ภาพที่สะท้อนกลับมาชัดเจนเกินไป ความว่างเปล่าในใจเขา หนาทึบ เหมือนทะเลที่ไม่มีฝั่ง ทุกความทรงจำและความจริง ถูกกลืนเข้าไป และไม่มีทางออกจากความเจ็บปวดนั้น เขานั่งเงียบอยู่สักครู่ ลมหายใจเริ่มค่อยๆสม่ำเสมอ แม้หัวใจยังเต้นแรง แต่ร่างกายเริ่มยอมรับความจริง เขามองไปที่หน้าต่าง ฝนเริ่มหยุด หยดน้ำสุดท้ายไหลลงกระจก แสงสว่างอ่อนๆของเช้าส่องเข้ามา โลกข้างนอกเงียบสงบ แต่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาลูบมือของตัวเองเบาๆ มือที่เคยกุมมือฉัน มือที่เคยผิดพลาด ตอนนี้เขาเข้าใจ ว่าชีวิตต้องเดินต่อไปแม้จะหนักหน่วง ร่างกายที่สั่นเริ่มสงบ ใจที่หนักอึ้งเริ่มคลาย เขายืนขึ้น ช้าแต่มั่นคง ก้าวแรกออกจากเก้าอี้ เหมือนก้าวแรกสู่ชีวิตใหม่ เขาหันไปมองประตูห้องคลอด ประตูปิดสนิท แต่ภาพความจริงไม่ทำร้ายเขาอีก มันเป็นบทเรียน เป็นสิ่งที่ทำให้เขาเข้มแข็งขึ้น ลมหายใจลึกอีกครั้ง เขาเปิดประตู ก้าวออกไป สู่แสงเช้า สู่โลกที่ยังหมุนต่อไป และสู่ชีวิตที่เขาต้องสร้างเอง ความเสียใจยังอยู่ แต่ไม่ใช่สิ่งที่หยุดเขา ทุกก้าวคือการเริ่มใหม่ ทุกก้าวคือการให้อภัยตัวเอง เขาเดินต่อ ช้าแต่มั่นคง หัวใจเต้นช้าและชัด รับรู้ความจริง และพร้อมจะเผชิญอนาคต อย่างที่ยังไม่เคยทำมาก่อน โลกข้างนอกสดใส แม้จะเจ็บปวด แต่ยังมีโอกาส และเขาพร้อมที่จะก้าวไปต่อ